และ 169 ฟังอีกครั้งค่ะ
ออกรางวัลที่ห้า 39
รางวัลเลขหน้า 3 ตัว
19290
หมุนทั้งหมด 2 ครั้ง
90
เลขที่ออก 792และ 169
ออกรางวัลที่ห้า 40
รางวัลเลขท้าย 3 ตัว
47 77
หมุนทั้งหมด 2 ครั้ง
47
เลขที่ออก 252และ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่41
968 ฟังอีกครั้งค่ะ
9
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวหมุนทั้งหมด
8 9
2 ครั้ง เลขที่ออก 252 และ 968
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ 2 6 8 7 8 3 2 6
ต่อไปจะเป็นการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ในงวดประจำวันที่
ออกรางวัลที่ห้า
1 กันยายน 2518 เลขที่ออก
3 6 8 4 6 8 4
28
ครั้งที่44
28 ฟังอีกครั้งค่ะ
2 1 3
รางวัลเลขท้าย 2 ตัวในงวดประจำวันที่
4
1 กันยายน 2518 เลขที่ออก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่45
28
0 7 2 3 8 8
รางวัลเลขหน้า 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 3 ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย
46
2 ตัวได้ออกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
9
ต่อไปทางคณะกรรมการจะออกรางวัลที่ 1 เงินรางวัล รางวัลละ 6 ล้านบาท
ออกรางวัลที่ห้า
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1
1 8
รางวัลที่
ออกรางวัลที่ห้า
1 ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2518 เลขที่ออก
4 0 0 8 1 2 4 0 0 8 1
765 173
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่
765 173
9 4 2 9 9 1 2 2 9 9 1 2
ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลที่ 1 ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2518 เลขที่ออก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ 50
765 173
2 6 8 1 9 2 6 8 1 0 พนักงาน
765 173 ทีนี้เรามาสรุปสำหรับเลขเด็ด เลขจากการทดลองออกรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2518 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว เลขที่ออกคือ 792 และ 169 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว เลขที่ออกคือ 252 และ 968 ในส่วนของรางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 28 และรางวัลที่ 1 คือ 765 173 สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทีนี้เรามาดูเลขเด็ด เลขจากสถิติหวยออกย้อนหลัง รางวัลที่ 1 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2518 ย้อนหลังไปทั้งหมด 10 ปี จะมีเลขไหนที่ออกบ่อยสุด เลขไหนที่น่าลุ้น เพื่อนำไปเสี่ยงโชคเพิ่มเติมในงวดนี้กันบ้าง และสำหรับสถิติหวยออกย้อนหลัง ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายนของทุกปี ย้อนหลังไปทั้งหมด 10 งวด พร้อมหลักการวิเคราะห์ มีรายละเอียดดังนี้ ในปี 2517 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 606 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 94 ในปี 2566 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 478 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 91 ในปี 2515 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 332 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 83 ในปี 2564 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 475 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 79 ในปี 2563 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 997 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 98 ในปี 2562 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 787 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 20 ในปี 2561 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 510 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 26 ในปี 2560 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 224 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 65 ในปี 2559 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 684 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 62 และในปี 2558 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 094 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 89 ทีนี้เรามาสรุปสำหรับสถิติหวยออกเลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 ทั้งหมด 10 งวดย้อนหลัง เลขหลักร้อยที่ออกบ่อยที่สุดคือเลข 6 เลขหลัก 10 ที่ออกบ่อยที่สุดคือเลข 9 และเลขหลักหน่วยที่ออกบ่อยที่สุดคือเลข 4 นะคะ เมื่อเรานำชุดตัวเลขมารวมกันสถิติหวยที่ออกบ่อยที่สุดในงวดประจำวันที่ 1 กันยายนสำหรับเลข 3 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 คือ 694 เลขที่น่าเสี่ยงโชคในงวดนี้คือ 694 946 และ 469 และในส่วนของสถิติหวยออกเลขท้าย 2 ตัวทั้งหมด 10 งวดย้อนหลัง เลขหลัก 10 ที่ออกบ่อยที่สุดนะคะคือเลข 2 และเลขหลักหน่วยที่ออกบ่อยที่สุดนะคะคือเลข 9 เมื่อเรานำชุดตัวเลขมารวมกันสถิติหวยที่ออกบ่อยที่สุดในงวดประจำวันที่ 1 กันยายนสำหรับเลขท้าย 2 ตัวที่น่าเสี่ยงโชคในงวดนี้นะคะ คือ 29 และ 92 สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ต้องขอบอกอีกนิดนึง ว่าสถิติหวยออกในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน มีออกเลขซ้ำกันถึง 3 รอบติดนะคะ นั่นก็คือเลข 94 ให้ซื้อ 9449 เพื่อกันความเสี่ยงเพิ่มเติมไว้ด้วยนะคะ สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ ในส่วนของคนที่ไม่เคยถูกหวย ไม่ค่อยมีโชคมีลาภ ลองทำการสวดมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มสิริมงคล เพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตัวเอง ตามบทสวดต่อไปนี้ได้เลย คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง คาถาขอนิมิต สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวยตามเวลาที่สะดวก ตั้งนะโมสามจบ สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ